สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกมทอมแอนเจอรี่ เริ่มเลย ว้าว
ตดทีเดียวมาเลย
ได้รับของรางวัลด้วย ว้าว ปะเริ่มเล่นกันก่อนเลย
ไม่ทำให้หรอกถ้าคนไม่กดใจกดติดตาม
ให้เป็นหนูเราก็อยากเป็นหนู
ไม่ตันแต่ไม่ต่ำตา
เริ่ม เป็นแมวต้องเป็น อี พี สองนะ
ใครไม่กดใจกดติดตามให้ขอให้ไม่มี อี พี สองจบ
โอ้เรียบร้อย สวัสดี ฉันเป็นโจรสลัด ส่วนฉันเป็นราชา ส่วนฉันเป็นอะไรไม่รู้ ส่วนฉันเป็นนักดาบ ส่วนฉันแมว ฉันคืออะไรไม่รู้
ขี้ ขี้
อู้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เตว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 เนว โอ้ทุกคนมี skin หมดเลยยกเว้น ข้าเอง ข้าไม่มี skin เลย อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
Ten, nine, eight, seven, six, five, four,
หนึ่งร้อยแล้วผู้เด่นที่สุดได้แก
three, two, one.
่ เพื่อนฉันเอง เอา ขับสิ Chase ฉันต้องได้ขึ้นชั้นบนแน่เลย อุ้ย ข้างบนนี้ต้องมีเค้ก โอ้ คนนั้นเก็บไปแล้ว เราต้องไปหา ตรงไหน โอ๊ยตก แต่ตรงนี้เลย ตรงนี้น่าจะมี ชุบ ชุบ ช โอ้ตรงนี้ไม่มีเค้กเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะเก็บกับดักหนูไว้หรือว่ากับดักแมวก็ได้ ไปกันดีกว่า ว้าวว้าวว้าว ไปกลับช่องกัน แรป เฮ้ยเฮ้ยโอเค โดดโดดโดด โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน ในกล่องจะมีอะไรนะ อ้าวมีตังค์ด้วย นี่แน่ โดนไปสิ ฉันมีเหรียญด้วยล่ะ มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว มาสิมาสิฉันปาใส่นะ รีบหนีแล้ว ลงไปข้างล่างนี้ พอเริ่มเห็นชีส ชีสริชเบอร์ ชีสต้องการชีสนี่ไงชีส เก็บชีส ชืบ ไม่ไง เอาวางนี้แหละ ดึง ดันชีสเข้ารูเลยโอ้ย ชึบเก็บชามไปด้วย ไป เร็ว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 เอ้ยเพื่อนมาช่วย เฮ้ยทอมมา ไอ้เนี่ย เอ้ยอย่ามายุ่งนะ สมน้ำหน้า ไม่โดนหรอก ไม่แน่ ไม่แน่ สร้างนี้เลย ตูมโดนไปสิ โอ้ย นี่ โอ้ยไม่ทันแล้วต้องหนีอย่างเดียว ฟึบชึบ โอ้ย โดนแล้ว
โอ้ฉันมาเกิดตรงนี้ ว้าว กินเค้กก่อนเลือดจะได้เพิ่ม หยำ ยกเหรียญ ไป โอ้ย โอ้ย เจ็บ หยิบ โอ้ย ไม่โดนหรอกนะแก สร้างอะไรไว้ตรงนี้แหละ ไม่ ไม่โดนหรอกนะแก
ไล่ตามคนเดียวเลยน้อ
เหรียญ โอ๊ย ไม่ หยิบบอล นี่แน่ โอ้ย ช่วยฉันด้วย ชึบชึบ โอ้ย ช่วยฉันด้วย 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 เฮ้ย ไอแมวบ้านี่ แกมันโหดร้ายจริงๆเลย แกก็ไล่จับแต่ฉันอย่างเดียว ตีแน่ หนีได้แล้ว โอ้ย ตกเหรียญ ไม่ ชึบ ชึบ ไปกินเค้กก่อน เย้ หนูชนะแล้ว วู้ แปะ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 เดวแปะแปะ ไปแล้วนะแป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 ะ ถึงว่าเรายังไม่ได้เป็นแชมป์แต่ว่าเราก็ได้คะแนน นี่แก ไอแมวบ้า แปะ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 ละแปะ เย้ แล้วเราก็รอดมาได้ สำหรับวันนี้ก็ เอ้ย ขอ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ว้าว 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 กดไว้ที่เป้ เพื่อรับสิ่งนี้ทั้งหมดหกอันเลย
Wow.
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันที่ อี พี สองเป็นแมว บุยบาย